หลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตของ Chadwick Boseman ที่รับบทเป็นทีชัลล่าไปแล้วเนี่ย ตอนนี้นะฮะมีความคืบหน้าที่นักแสดงคนหนึ่งได้มีการออกมาพูดคุยว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะสำหรับภาคต่อของ Black Panther ในชื่อว่า Black Panther Wakanda Forever ซึ่งเขาบอกว่าจะมีฉากการระลึกถึง Chadwick Boseman ด้วยเหมือนกันครับ
Film Force SHOT NEWS
ตัวของ Danai Gurira นะครับหรือก็คือผู้ที่รับบทเป็นโอโคเยคนนี้นี่แหละนะฮะได้มีการให้สัมภาษณ์ในงาน Met Gala ครับที่ผ่านมาว่าหนังภาคต่อของ Black Panther จะทำการระลึกถึง Chadwick Boseman และเธอยังมีการบอกอีกว่ามันคือการเล่าเรื่องที่บีบหัวใจสุดๆครับเราใส่ทุกอย่างให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้และเราหวังว่าคุณจะได้รับรู้มันและหวังว่ามันจะสะท้อนให้คุณเห็นเหมือนกับที่เราเห็นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาหรือก็คือตัวของ Chadwick Boseman มันคือการใส่ความรักและให้เกียรติ Chadwick Boseman มากๆเลยมันจะเล่าเรื่องราวที่บีบหัวใจมากๆนั่นคือทั้งหมดที่ฉันพูดได้ทั้งหมดมันเกี่ยวกับ Chadwick Boseman จริงๆมันจะเป็นการเทิดทูนความรักและก็เป็นการให้เกียรติแก่เขามากๆโดยตอนนี้นะฮะมีการฉาย footage สั้นๆซึ่งเนื้อหามันก็มีไม่มากนะฮะในงาน CinemaCon ก็รอคอยดูต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever ตอนนี้ก็รอคอยนะฮะผู้คนก็คาดหวังว่าเรื่องราวมันจะไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นแต่อย่างไรก็ตามตัวของ Chadwick Boseman เขาก็รักตัวละครทีชัลล่าเขาก็รักตัวละคร Black Panther มากๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น Chadwick Boseman เขาอาจจะต้องการให้มีการ cast นักแสดงใหม่เพื่อมารับบทแทนเขาก็ได้เพราะว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นเปลี่ยนนักแสดงกลางคันเนี่ยมีเกิดขึ้นมาเยอะแล้วในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ไม่ว่าจะเป็นบทของฮักก็ตามหรือจะเป็นบทของ War Machine ก็ตามเขาเคยเปลี่ยนมานักต่อนักแล้วถ้ามีการเปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นการเคารพบทบาทของ Black Panther ที่แท้จริงก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel